สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความตึงเครียดนะยังมีหลายจุดนะครับทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในยูเครนฉนวนกาซาในทะเลแดงนะครับหรืออาจจะขยายตัวออกไปก็ได้นะครับต้องติดตามสถานการณ์ในขณะที่ความตึงเครียดนะครับเกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยนะข่าวแปลต่างประเทศนะครับก็บอกว่าอิหร่านนะเผยโฉมโดรนใหม่นะภายหลังโจมตีใกล้อินเดียนะครับผู้หนุนหลังฮูตีเผยขีปนาวุธแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะ อิหร่านนะครับได้รับนะบรรดาระบบขีปนาวุธนำวิถีแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ใหม่ บรรดาขีปนาวุธนะครับจากพื้นสู่พื้นนะครับแล้วก็บรรดาโดรนนะหลายจุดประสงค์ในอาวุธของอิหร่าน เตหะรานนะครับได้เสริมนะการป้องกันทางกลาโหมนะครับท่ามกลางความตึงเครียดทะเลแดงแล้วก็สงครามกาซานะครับ ในการยกระดับนะเสริมอำนาจการยิงของพวกเขาอิหร่านนะครับได้รับนะหนึ่งชุดพิสัยนะของบรรดาอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ใหม่นะที่ผลิตเองนะครับภายในบ้าน มันรวมถึงนะครับบรรดาระบบขีปนาวุธนะครับนำวิถีแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะครับที่ถูกติดตั้งอุปกรณ์ด้วยระบบสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อาวุธใหม่นั้นนะครับได้ถูกจัดส่งสู่กองกำลังทางทะเลของอิหร่านในช่วงระหว่างพิธีการ ในโกนาลัก การยกระดับเสริมอำนาจการยิงของอิหร่านนะครับ ก็มีระบบขีปนาวุธนะครับร่อนเชิงยุทธศาสตร์นะครับทาลายีนะระบบขีปนาวุธร่อนนะครับนาเซอร์ บรรดาเฮลิคอปเตอร์นะร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ บรรดาเฮลิคอปเตอร์เบาทางการทหารสำหรับจุดประสงค์การลาดตระเวน บรรดาระบบนะครับขีปนาวุธจากพื้น นะครับสู่พื้นร่วมกับแปดแท่นยิง โดรนลาดตระเวนนะครับแล้วก็โดรนพีชีพนะอัจฉริยะนะซานจา ระบบโดรนหลายจุดประสงค์ แล้วก็ระบบตรวจจับนะครับประดาน้ำ แล้วก็เรือลากจูงเซอร์แวนนะครับที่ถูกใช้ในบรรดาท่าเรือแล้วก็ในที่จอดเรือต่างๆนะครับ อิหร่านกำลังเสริมการป้องกันกลาโหมของพวกเขานะณเวลานะเมื่อบรรดาความตึงเครียดนะครับกำลังเพิ่มสูงขึ้นในตะวันออกกลาง อิหร่านนะครับเป็นผู้หนุนหลังหลักนะครับของฮามาสเฮชโบลเลาะห์แล้วก็ฮูตีของเยเมนนะครับในความตึงเครียด นั้นนะครับที่ตีกระทบตะวันออกกลาง สงครามนั้นนะครับในกาซานะได้จุดประกายความหวาดกลัวของความขัดแย้งที่ขยายวงนะครับกว้างขึ้น หนึ่ง ขณะที่อิสราเอลต่อสู้ฮามาสนะครับนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม กลุ่มทหารเฮซบอลเลาะห์นะครับก็ยังได้เปิดแนวรบใหม่หนึ่งต่อต้านอิสราเอลจากเลบานอนนับตั้งแต่วันที่แปดนะครับตุลาคม การโจมตีต่างๆนั้นต่อบรรดาเรือนานาชาติโดยฮูตีในทะเลแดงและเหนือไปอีกนะครับก็ได้ขยายตัวบรรปลายบรรดาความตึงเครียดต่างๆนั้นต่อไปอีก สหรัฐนะครับได้กล่าวหาอิหร่านของการเกี่ยวโยงในการโจมตีต่างๆต่อบรรดาเรือนานาชาติในทะเลแดง บรรดาการโจมตีของฮูตีนั้นได้บีบบังคับนะครับให้สหรัฐนะที่จะสร้างนะครับกองกำลังการเดินเรือใหม่หนึ่งนะครับในทะเลแดง ฮูตีนะครับได้เชื่อมโยงบรรดาการโจมตีต่างๆในทะเลแดงต่อกาซาและความขัดแย้งนั้นนะครับคุกคามห่วงโซ่อุปทานโลก ชาวปาเลสไตน์นะครับมากกว่า สองหมื่น คนได้ถูกสังหารในการโจมตีต่างๆของอิสราเอลนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคมนะครับในกาซา สงครามนั้นนะครับได้เริ่มต้นนะภายหลังฮามาสได้โจมตีนะบรรดาเมืองของอิสราเอลแล้วก็ได้สังหารนะครับชาวอิสราเอลไปมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้นะครับก็มันเกิดขึ้นนะในช่วงของความตึงเครียดในฉนวนกาซาก็ดีในทะเลแดงก็ดีหรือนอกข้างนอกก็ดีเนี่ยนะครับอิหร่านก็มีการเสริมอาวุธนะขีปนาวุธนะเข้ามาในกองทัพเรือเฉยเลยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวว่าทางอิหร่านเนี่ยนะเริ่มระดมพลนะทหารเรือเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ ห้าหมื่น กว่านายนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่านะทางสหรัฐเนี่ยนะจัดตั้งนะกองกำลังภารกิจนะที่จะเข้ามาปราบฮูตีในทะเลแดงหรือไม่นะทำให้อิหร่านปล่อยข่าวนี้ออกมาว่าตอนนี้โหเสริมอาวุธนะพวกบรรดาขีปนาวุธนะซึ่งสามารถโจมตีเรือรบอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์อะไรต่างๆนะเข้ามานะในท่ามกลางความตึงเครียดต่างๆเหล่านี้นะต้องติดตามดูนะว่าครั้งนี้อิหร่านจะเข้าสู่ความขัดแย้งนี้โดยตรงหรือไม่นะถ้าสหรัฐนะครับเกิดโจมตีฮูตีขึ้นมานะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ